สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โอ้ยแดดนะคะ ก็คือในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็น เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วยอุดหนุนแล้วก็มาตามตัวเลขเนาะ ก็คือในคลิปนี้จ๋าจ๋าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าซื้ออยากซื้อก็ลองซื้อดูนะคะ ซื้อหวยเนาะ ก็คือว่า ว่าถ้าหันมาทางนี้จะเห็นหน้าจ๋าเต็มๆแต่ว่าแดดนะคะ ก็คือว่าเมื่อคืน เมื่อคืนเนี้ยจ๋าฝันเนาะว่าอ่าไปไหนไม่รู้แหละนะคะ แล้วคราวเนี้ยอ่า เหมือนกับ เราเราเอารถยนต์อะรถยนต์ของจ๋านี่แหละไปนะคะ ไปกับอ่าคุณต้อมเนาะแล้วคราวเนี้ยอ่า ไปไปจอดอยู่หน้าปั๊มปั๊มที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อยู่ๆอ่ะมีผู้ชายเนาะมีผู้ชายอู้หลายคนเลย กระโดดขึ้นรถใช่ไหมจ๋าก็บอกคุณต้อมว่าบอกว่า ไอ้ไปดูไปดูไปดูอะไรเงี้ยเขาก็ลงรถไปใช่ไหม มันมันเยอะอะหลายหลายคนแหละคราวเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าพวกวัยรุ่นเนาะเหมือนกับว่ามันจะมีปัญหากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ลงไปเคลียร์แล้วคราวเนี้ย ตั้งแต่มีรถมาไม่เคยฝันแบบนี้เลย แต่ว่าถ้า เอฟ ซี อ่ะอยากลองซื้อทะเบียนรถนะคะ อยากลองซื้อทะเบียนรถก็ลองซื้อดูนะคะ เพราะว่า มัน มันเป็นเลขที่เขาเขาแบบว่ามันมันอั้นตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อได้ก็หาซื้อลอตเตอรี่อะนะคะ ก็คือหาซื้อได้เลย ถ้าถ้าอย่างซื้ออ่าอย่างทั่วไปนะคะ อย่างแบบว่าเบอร์ทองเบอร์บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ซื้อได้ก็ลองซื้อดูเพราะว่าจ๋าก็เคยได้โชคกับเก้าแปดเนี้ย ตอนนั้นเนาะได้เบอร์ทอง ได้ไอ อะไรนะ รัฐบาลนะคะ สองตัวท้ายอ่ะอืมแล้วก็มันมันจะออกสองงวดติดนะ ช่วงนั้นอ่ะสองตัวท้ายมันเก้าแปดแปดเก้าอ่ะ ครั้งนึงมันออกเก้าแปดนะอีกอีกงวดนึงมันออกแปดเก้านะคะจ๋าก็ได้ตลอดเลยนะคะแล้วคราวนี้ทะเบียนรถเนาะหกแปดเก้าแปดนะคะหกแปดเก้าแปดก็ลองซื้อดูส่วนนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นลูกค้านะคะ อ่ามะขามนะคะตอนเนี้ยอ่าสีทองแบบแกะเปลือกอ่ะตอนเนี้ยนะคะคือคือหมดนะคะ แบบเป็นแพ็คเนาะแพ็คละร้อยยี่สิบหกแพ็คส่งฟรีตอนนี้จะมีปะกายทองแกะเปลือก โอ้แบบฉ่ำมากเนาะเนื้อแน่นเนื้อเยอะมากจ๋าว่าสีทองเนื้อเยอะแล้วปะกายทองเยอะมากนะคะก็คือ มันแกะเปลือกใช่ไหมแล้วเนื้อเยอะเนื้อฉ่ำนะคะถ้า เอฟ ซี นะคะสนใจราคาเดิมราคาเดียวกับสีทองเลยนะคะถ้าใครอยากลิ้มลองนะลิ้มลองเพราะว่า เอฟ ซี ส่วนมากจะจะรู้แต่ว่ามีสีชมพูใช่ไหมมีสีทองอ่ะประกายทองหลายคนถามมาประกายทองมีไหมอ่ะปีนี้นะคะประกายทองจะมีแบบแกะเปลือกนะเพราะว่า เชื่อไหมคะว่าประกายทองเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าเป็นฝักอะ เสี่ยงเสี่ยงที่จะไม่ได้กินเยอะมากนะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยทำแบบแกะเปลือกอย่างเดียวเลยนะคะ ก็แพ็คนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะหกแพ็คส่งฟรีใครที่ชอบความหวานเนื้อแน่นกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ แอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะส่วนหวยนะคะก็อย่าลืมซื้อเลยนะคะ อ่าหกแปดเก้าแปดเนี่ยตัดเล่นเอาหกแปดเก้าหกเก้าแปดนะตัดเล่นทั้งหมดเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมว่า อ่ามะขามนะจ๋าจะมีมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกปลากายทองมะขามสุกแบบมีมีเปลือกอะแบบข้อแล้วก็แบบฝักนะอ่าสีชมพูนะคะแบบข้อโลละร้อยสามสิบแบบฝักนะคะโลละร้อยแปดสิบอ่ามะขามสุกแกะเปลือกปลากายทองแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครึ่งกิโลเหมือนกันแล้วก็มะขามกวนนะคะโลละสองร้อยห้าสิบ เอฟ ซี สนใจแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองอู้แดดแรงนะคะขอบคุณที่ยังติดตามจ๋านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ